จากขาดทุนหนักพลิกมาเป็นกำไรได้ 10 บทเรียนจาก 13 ปีในการเทรดทอง ผมเคยล้างพอร์ตหลายรอบ วันนี้ทำกำไรได้สม่ำเสมอ 10 ข้อนี้คือสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตการเทรด ข้อ 1 ตลาดไม่มีหน้าที่ทำให้คุณรวย ทุกบาทที่ได้คือบาทที่คนอื่นเสีย เปลี่ยนจากตลาดต้องให้กำไร เป็นเราต้องหากำไรจากตลาด มองเป็นอาชีพที่ต้องฝึกฝน ต้องมีความรู้และทักษะ ข้อ 2 Stop loss คือเพื่อนที่ดีที่สุด เคยเกลียด stop loss คิดว่าขโมยเงิน stop loss เหมือนประกันรถ ป้องกันไม่ให้ฉิบหาย ตอนนี้ตั้งทุก position มองเป็นค่าเรียนรู้ไม่ใช่ความล้มเหลว ข้อ 3 ไม่ต้องชนะทุกครั้ง win rate 40%แต่ R ต่อ R 1 ต่อ 3 ดีกว่า win rate 70% R ต่อ R 1 ต่อ 1 เทรด 10 ครั้ง ชนะ 4 แพ้ 6 แพ้ 600 จุด ชนะ 1,200 จุด กำไร 600 จุด เลิกหา win rate สูง โฟกัสที่ Risk ต่อ Reward แทน ข้อ 4 อารมณ์คือศัตรูตัวฉกาจ วินาทีที่อารมณ์เข้ามาคือวินาทีที่แพ้ โกรธเพิ่มหลอด โลภไม่ปิด กลัวไม่เข้า หวังไม่ตัด สร้างกฎเหล็ก ขาดทุนถึง limit หยุด กำไรถึงเป้าหยุด ข้อ 5 Money Management สำคัญกว่าวิเคราะห์ วิเคราะห์ถูก 70%แต่ใช้หลอตใหญ่เกินยังขาดทุน Risk ไม่เกิน 2%ต่อเทรด ไม่เกิน 6%ต่อวัน Compound เมื่อกำไร ลดหลอตเมื่อขาดทุน ข้อ 6 ระบบที่ดีต้องเรียบง่าย เคยใช้ indicator 20 ตัว ยิ่งเยอะยิ่งสับสน ตอนนี้ใช้แค่ไม่กี่เครื่องมือ ความเรียบง่ายคือความซับซ้อนขั้นสูงสุด ข้อ 7 ต้องมี Trading Plan Plan your trade, trade your plan ก่อนเทรด วิเคราะห์เทรนด์ หา Key Levels ขณะเทรด Entry ตาม Setup SLTP ชัดเจน หลังเทรด บันทึกผล วิเคราะห์ ปรับปรุง ข้อ 8 เวลาไม่เทรดสำคัญพอๆกับเทรด การไม่เทรดก็คือการเทรด Over Trading คือหายนะ เทรด 20 ครั้งกำไร 2,000 จุด ดีกว่า 100 ครั้งกำไร 500 จุด รอ setup ที่ดีคือการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุด ข้อ 9 เรียนรู้จากความผิดพลาด Trading Journal คือครูส่วนตัวที่ดีที่สุด บันทึกทุกเทรด วัน เวลา Setup Entry SL TP ผลลัพธ์ อารมณ์ ทบทวนทุกสัปดาห์ หา pattern ความผิดพลาดและความสำเร็จ ข้อ 10 การเทรดคือธุรกิจไม่ใช่การพนัน นักพนันหวังรวยข้ามคืน ไม่มีแผน พึ่งโชค นักเทรดสร้างรายได้ระยะยาว มีระบบ มีวินัย มองเป็นธุรกิจ มีทุน ต้นทุน ความเสี่ยง แผนธุรกิจ 10 ข้อนี้เปลี่ยนวิธีคิดจากนักพนันเป็นนักธุรกิจ จากหวังรวยเร็วเป็นสร้างรายได้ยั่งยืน 13 ปีสอนว่าไม่มีทางลัด มีแต่เรียนรู้พัฒนาไม่ยอมแพ้ ความสำเร็จวัดจากการลุกขึ้นได้กี่ครั้งหลังล้ม ทุกอย่างต้องใช้เวลา ถ้าไม่เริ่มวันนี้ 10 ปีข้างหน้าคุณก็ยังอยู่ที่เดิม